สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซด์โค้งครับอยู่กับผมเจตปั่นไซด์โค้งเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับคลิปเดียว3ความเห็นจัดไปนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับผมเลือกเอาเกมเวลาตี 2ตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับใครผ่านรอบนี้จะเข้ารอบแบ่งกลุ่มคืนนี้เป็นนัดที่2ครับแทร็บซอนสปอร์จากตุรกีจะเปิดบ้านเจอกับโคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กเกมแรกโคเปนเฮเกนเปิดบ้านชนะมาก่อน 2-1 นะครับแทร็บซอนสปอร์เนี่ยเพิ่งจะแพ้เละในเกมลีกล่าสุดบุกไปแพ้อันทันยาสปอร์มา 2-5 ครับมีตัวหลักๆเป็นเทเซเก้แล้วก็กองหน้าเป็นอันเดสคอร์เนลิอุสหัวหอกชาวเดนมาร์กครับในขณะที่โคเปนเฮเกนก็เล่นในลีกออสตาร์มาไม่ดีครับเล่นมา 6 นัดแพ้ไปถึง 3 เกมครับมีโจเซ่เซกามิดฟิลด์กรีซนะครับกองหน้าเป็นเป๊ปบีเอลครับหัวหอกชาวสเปนเป็นตัวทีเด็ดแน่นอนก่อนเกมแทร็บซอนสปอร์ถูกยกให้เหนือกว่านะครับเอาง่ายๆแทร็บซอนสปอร์ไม่มีทางเลือกครับเกมนี้ต้องชนะเท่านั้นหากหวังเข้ารอบชนะ1ประตูต่อเวลาชนะมากกว่านั้นจะพลิกเข้ารอบนะครับผมว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับยี่ห้อบอลตุรกีขึ้นชื่ออยู่แล้วกับเกมในบ้านมองว่าแทร็บซอนสปอร์จะเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูนะครับแทร็บซอนสปอร์น่าเชียร์ในค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซด์โค้งทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าปั่นไซด์โค้งตรงนี้แบบนี้ทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันนะครับโดยนี้หนึ่งคู่เนี่ยเลือกมาจากในอังกฤษเป็นคาราบาวครับในเวลา 01:45 นะครับไปดูลีดส์ยูไนเต็ดครับทีมจากพรีเมียร์ลีกครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางบาร์นสลีย์ทีมจากลีกวันครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นลีดส์เอาชนะ1-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับลีดส์เนี่ยดูดีเลยนะครับชนะ3เสมอ2ไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดสุดยอดเลยนะครับเอาชนะเชลซี3-0ครับส่วนทางบาร์นสลีย์เนี่ยชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้ทางวีคอมมาเละเหมือนกันครับ3-0ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ลีดส์เนี่ยตรงกลางจะมีทางแซมกรีนวูดครับหน้าเป้าจะเป็นทางโจเซฟเกลฮาร์ตนะครับส่วนทางบาร์นสลีย์จะมีทางจอชเบนสันครับตรงกลางหน้าเป้าจะเป็นทางเจมส์นอร์วูดครับก็ต้องบอกว่าลีดส์กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดต้องบอกว่าชนะเชลซีมาขาดลอยแบบนี้สร้างความมั่นใจในการลงเล่นเกมนี้แบบเต็มร้อยแน่นอนครับส่วนทางบาร์นสลีย์คุณภาพเป็นรองด้วยแล้วก็อยู่ในช่วงฟอร์มไม่ดีวันดูภาพรวมต่างๆนานาผมมองว่าลีดส์กำลังมั่นใจครับเล่นในบ้านด้วยไม่น่าจะพลาดน่าจะเปิดบ้านเอาชนะบาร์นสลีย์สบายๆ2-0ครับแล้วอย่าลืมกันนะครับสนับสนุนการ support กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราปั่นไซด์โค้งด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับผมก็เจอกันเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้กับเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งนะวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนะครับตี 2ตรงนะ พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่นนะครับจะพบกับเรนเจอร์สนะไอน์โฮเฟนชนะ3เสมอ2ฟอร์มเดียวกับเรนเจอร์เลยจาก5เกมหลังสุดนะครับนัดแรกที่เจอกันที่บ้านของเรนเจอร์เสมอกัน 2-2 วันนี้กลับมาเล่นที่ฮอลแลนด์นะตัวเล่นครับไอน์โฮเฟนวันนี้อังเดรามาโยอิบราฮิมาซองการเร่แล้วก็ลุคเดอจองส่วนเรนเจอร์มีคอนเนอร์โกลเซนจอห์นรุนสตรามแล้วก็อันโตโนโคลักนำทีมมาคู่นี้ไอน์โฮเฟนบังคับชนะ1ประตูแฟนๆเฮ1แขน2ประตูขึ้นไปเฮเต็มๆซึ่งจะทำดูแล้วโอกาสที่ไอน์โฮเฟนจะเบียดชนะในบ้านตัวเองใน90นาทีมีสูงเลยพวกเขาเล่นได้ดีในบ้านนะวันนี้1ประตูยืนพื้นไว้ลุ้นสกอร์ขาดกันแล้วกันนะครับฝากแฟนๆปั่นไซด์โค้งมองไปที่ PSV ไอนด์โฮเฟ่นนะอย่าลืมนะครับติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรานะชื่อเดียวหมดเลยปั่นไซด์โค้งพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ